สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวันเพชรกันอีกเช่นเคย เสียงไมค์นี้อาจจะแบบ มีเสียงคอกแคกคอกแคกเสียง ลมเข้านิดนึง แล้วก็มีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าไมค์มันอยู่ชิดปากผมซะเหลือเกิน วันนี้เราคงจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Minecraft นะครับ ที่ผมจะเล่าเรื่อยเปื่อยไปใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ปิด ทุกคนคงรู้จัก Minecraft กันทั้งนั้นนะฮะ Minecraft เป็นเกมที่เปิดโลกกว้าง สามารถที่จะสร้างอะไรที่คุณคิดได้ ถ้าคุณคิดไม่ได้ก็ไม่ต้องสร้างนะฮะ เรามาเจาะจงกันเลยดีกว่า Minecraft นั้นเวลาเราเจอสัตว์หรือ monster มันก็จะต่างกันออกไป เอ้ยกลืนน้ำลายไม่ทัน ขอโทษครับ มันก็จะต่างกันออกไปเริ่มกันที่สัตว์ สัตว์ใน Minecraft จะมีวัวแมวแพะแกะอะไรต่างๆ มากมายที่ผมก็ หามาได้เท่านี้นะ เพราะว่าคอมผมมันรับไม่ไหวแล้ว เราก็ แกะสีชมพูที่ทุกคนตามหากันเลยเขาบอกว่ามันหายากแต่ผมไปทางไหนผมก็เจอตลอดเลย ผมล้อเล่นนะ เรามาพูดถึง monster กันเลยดีกว่า พูดถึง monster ทุกคนคิดอย่างแรกก็คือ creeper ซอมบี้แล้วก็ อะไรต่างๆนานานะ เราก็จะโจมตีมันเป็นอย่างแรก แต่ถ้า creeper มันระเบิดนี่แล้วก็
What the fuck?
นั่นแหละครับ ก็เจอกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ย เสียงมันอาจจะเข้าแล้วก็มีเสียงตะกุกตะกักนิดนึงนะฮะ ตะกุกตะกักลิ้นพันครับลิ้นพัน ก็นะ Minecraft มันก็เป็นเกมบล็อกเหลี่ยมทำให้ทุกอย่างมันน่ารักมุ้งมิ้ง มั้ง ไม่รู้อะบางทีน่ากลัวมันก็น่ากลัวนะครับ แล้วก็สามารถลง mod texture data pack อะไรต่างๆนานาที่มันเป็นปืน เป็นภาพสวย เป็น สัตว์ใหม่เพิ่มเข้ามาเป็นสัตว์ซอมบี้ปรสิตอะไรต่างๆนานา แล้วก็ map ที่เขาสร้างมาให้เราเล่นนะ ก็มันก็สามารถโหลดมาเล่นได้เพื่อความสนุกสนานแล้วก็ ความบันเทิง ใช่ความบันเทิง ลมอาจจะเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ปากผมซะเหลือเกินผมพูดกี่ทีแล้วเนี่ย ขอโทษกับทุกคนกันด้วยนะครับผม เรามายกตัวอย่างคนที่เล่น Minecraft กันดีกว่า คนที่ผมชอบดูก็จะมี 072 Striker พี่คัชชาที่เป็นคนที่เล่นเก่าแก่มากแล้ว ก็ เดี๋ยวนี้ก็พี่แกก็ไม่เล่น Minecraft แล้วแหละ พี่แกก็ไป จ่ายตังค์ให้กับ Roblox กัน ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับคนที่ไม่มีอะไรทำแล้วก็มาดูคนพูดเรื่อยเปื่อยอย่างผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมันถึงเวลาอันสมควรแล้วสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ